แต่อีกด้านหนึ่งเรื่องปมการเมืองนี่เกี่ยวข้องกับอันวาอิบราฮิมนะคะเพราะว่าออกมายื่นเรื่องต่อศาลว่าจะต้องฟ้องร้องนายกรัฐมนตรี
ครับ
มูยิดินนัสซินนะคะในข้อกล่าวหาว่าไปให้คำแนะนำต่อสมเด็จพระราชาธิบดีเพื่อให้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทำให้การประชุมรัฐสภาเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ
เรื่องของโควิด -19 ในมาเลเซียขณะนี้ก็กลายเป็นประเด็นการเมืองใหญ่มากเลยนะครับ ทุกวันนี้มาเลเซียเกือบทั้งประเทศเนี่ยก็อยู่ภายใต้ สถานการณ์ฉุกเฉินนะครับซึ่งก็หมายความว่ารัฐบาลมีอำนาจเด็ดขาดในการจัดการกับปัญหานี้แล้วก็มีมาตรการที่เข้มงวดมากเลยนะครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยทางฝ่ายค้านโดยเฉพาะทางฝ่ายอันวาร์ อิบราฮิมเนี่ยมองว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเกมทางด้านการเมืองนะครับ อันวาก็บอกว่าเข้าใจที่ต้องมีสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ว่าไม่เข้าใจที่ว่าทำไมจะต้องระงับการปฏิบัติหน้าที่ของสภานะครับเพราะว่าในคำสั่งที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย นายกรัฐมนตรีมุยิดดีนเนี่ยสั่งให้สภานี้หยุดทำหน้าที่เลยนะครับโดยอาศัยอำนาจจากของพระราชาธิบดีนะครับตรงนี้แหละครับที่อันวาบอกว่า พระราชาธิบดีเนี่ยได้รับคำแนะนำที่ผิดที่มันละเมิดรัฐธรรมนูญเนี่ยจากนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งนำไปสู่การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็ระงับการปฏิบัติหน้าที่ของสภาซึ่งมันทำให้กลไกในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเนี่ยมันหายไปเลยในช่วงเวลาที่วิกฤตแบบนี้
โดยแถลงการของพรรค DAP นะคะซึ่งตัวแทนของอันวาออกมาแถลงแทนอันวาก็บอกว่าการยื่นฟ้องของพรรคและของอันวาอิบราฮิมเนี่ยไม่ได้จะย้ำว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเขาออกมาต่อต้านแต่เขาต้องการตั้งคำถามต่อคำแนะนำของนายกรัฐมนตรีที่ให้ข้อมูลต่อสมเด็จพระราชาธิบดีเพื่อให้อนุมัติ สถานการณ์ฉุกเฉินตามมาตราที่ 14 ของมาเลเซียนะคะโดยระบุว่าคำแนะนำของนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นเรื่องที่เกินกรอบกฎหมายโดยมาเลเซียเนี่ยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไปเมื่อวันที่ 12 มกราคมนะคะโดยเหตุผลก็ระบุว่าต้องการที่จะต่อสู้กับโควิด -19 ซึ่งมีคนเสียชีวิตไปแล้วกว่า 700 คนในมาเลเซียค่ะโดยสำนักพระราชวังก็ทำตามที่สมเด็จพระราชาธิบดีทรงอนุมัตินะคะสถานการณ์ฉุกเฉินจะมีผลไปถึงวันที่ 1 สิงหาคมหรือจนกว่าจะคุมสถานการณ์โควิด -19 ได้ค่ะ
อันวาและฝ่ายค้านก็มองว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและก็การระงับการปฏิบัติหน้าที่ของสภาเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของ มุยิดดีนที่จะต่อลมหายใจทางการเมืองของตัวเองนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าจำกันได้นะครับมันก็มีความเคลื่อนไหววุ่นวายเกิดขึ้นในพรรครัฐบาลที่มีอัมโนเนี่ยเป็นพรรค หลักอยู่นะครับพรรคหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวมุยิดดีนเองเนี่ยก็เริ่มสูญเสียฐานเสียงไปมากทีเดียวนะครับมีสสลาออกจนกระทั่งทำให้เสียงของรัฐบาลเนี่ยมันหายไปจนเกือบจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ถ้าจำได้นะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองไม่นานเนี่ยอันวาก็พยายามที่จะตั้งรัฐบาลแข่งนะครับก็ไปเข้าเฝ้า สมเด็จพระราชาธิบดีนะครับโดยการอ้างว่ามีคะแนนเสียงเพียงพอแล้วที่จะตั้งรัฐบาลใหม่นะครับซึ่งก็หมายความว่ารัฐบาลของมูฮิดดีนนั้นกำลังจะหมดความชอบธรรมแล้วเพราะฉะนั้นอันวาก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมองว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินการระงับการทำหน้าที่ของสภาเนี่ยก็เป็นความพยายามของ มูฮิดดีนแหละที่จะต่อลมหายใจทางการเมืองยืดออกไปอีกเพื่อที่จะไม่ต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ เป็นไปได้อย่างสูงที่จะทำให้รัฐบาลชุดนี้ล้มลงไปได้นะครับ
ค่ะคือช่วงเวลาเมื่อปีที่แล้วได้เห็นอันวา อิบราฮิมออกมาอ้างว่าจะมีสสพรรคอัมโนจำนวนหนึ่งซึ่งอยู่ฝั่งรัฐบาลตัดสินใจมาร่วมงานกับเขาและเป็นสสจำนวนมากพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะก็ได้เห็นความอิรุงตุงนังทางการเมืองและในที่สุดก็ได้เห็นการไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชาธิบดีแต่ก็ไม่ได้มีคำสั่งอนุมัติว่าอันวา อิบราฮิมจะจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะ
ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อต้นปีนี้นะครับมาเลเซียก็ถือว่าเป็นหนึ่งประเทศหนึ่งแหละครับที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในการบริหารจัดการกับปัญหาโควิด -19 ใช่ไหมครับจำนวนผู้ป่วยผู้เสียชีวิตนี่น้อยมากเลยนะครับแต่ว่ามันคงจะเกิดภาวะของการตก ทำให้ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมานะครับ ก็จำนวนของผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ยิ่งย่ำแย่ไปมากขึ้นนะครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ยมีผู้ป่วยแล้วไม่ต่ำกว่า 190,000 คน เสียชีวิตถึง 700 กว่าคนนะครับแล้วในช่วงสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นแต่ละวันเนี่ย 3-4 พันคน แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยโอกาสที่จำนวนผู้ป่วยรายวันที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะมากถึง 5,000 รายต่อวันด้วยซ้ำไปอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนเขาตั้งข้อสังเกตนะครับว่ารัฐบาลของมูฮิดดีนเนี่ยค่อนข้างจะล้มเหลวพอสมควรในการจัดการกับปัญหานี้ก็ทำให้เสียงของฝ่ายค้านเนี่ยก็เริ่มดังขึ้น
ค่ะ